สวัสดีครับก็พบกับ The Room สาม กันอีกเช่นเคยแล้ว ซึ่งทำไม part นี้ถึงมาเปิดตรงนี้นะหรอ ก็เพราะว่าผมรู้ไงล่ะ ว่าฉากจบแบบที่สามกับสี่มันทำยังไงอะ มันให้มาที่ห้องนาฬิกาอันนี้ แล้วก็นี่คุณเห็นนาฬิกานี้ไหม มันกดเข้ามาได้ แล้วก็เนี่ย เข็มมันต้องตรงกับไอ้ตรงนี้ สี่มุมอันไหนก็ได้ ว่ามันตรงนี้มันจะเปิดออกมา แต่ผมอัดไม่ทัน เพราะงั้นก็เป็นอย่างนี้แหละ เนี่ยอะ เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ เพราะงั้น เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ เพราะเวลาสักครู่ โอเค นี่ไปตั้งค่าคอมมา ให้เวลามันถอยกลับไป แล้วนี่ นี่มันผมตั้งเป็นนี่เป็นไง สี่สิบห้า แล้ว ตรงเป๊ะ กลับมา คุณต้องตั้งเป็น สี่สิบสี่ นะ อย่าตั้งเป็น สี่สิบห้า เลย ต้องแบบก่อน ก่อน สี่สิบห้า เพื่อมาเปิดอันนี้ อ๋อ รู้ไหม จริงๆ ตอนแรกก็หาตั้งนานนะว่ามัน โอ้ อะไรอะ สอง หนึ่ง สี่ ก็หาวิธีตั้งนานนะว่ามันทำยังไง สอง หนึ่ง สี่ โอเค ไงต่อ นี่ เราก็จะได้คิตตันนี้มา แล้วคุณจำได้ไหมว่าคิตตันไปใส่กับอะไร แน่นอนว่ายังไม่ใส่ เพราะจะไปเอาคิตตันอีกชิ้นหนึ่งก่อน ไปเอาคิตตันชิ้นที่สอง ซึ่งชิ้นที่สองมันอยู่ข้างบน เพราะงั้นไป ชิ้นที่สองมันอยู่ตรงที่หอดูดาว ใช่ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูว่าชิ้นที่สองมันหายังไง นี่คุณจำ E ไออันนี้ได้ไหม มันอยู่ในนี้แหละ แต่ว่ามันติดเราเอาไม่ได้ เพราะงั้น เราต้องมาตรงนี้ก่อน และก็ หันมานี่ นี่คุณเห็นไอ้ที่นี่ไหม จริงๆมันขยับได้นะ นี่เห็นไหม เห็นไหมมันขยับแล้ว เนี่ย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 ฮะ ขยับนิดนึง ชืบ แล้วก็แกว่งมัน โอ้ โอ้ ไปชน เรียบร้อย ลงไปแล้ว นั่นแหละ ชิ้นที่สองอยู่นั่น เนี่ย ได้แล้ว ดูดิ เกมมัน กวนตีน <laughs> คือถ้าเกิดคุณไม่เป็นเวลาตรงแบบ ศูนย์ ศูนย์ สิบห้า สามสิบ หรือ สี่สิบห้า แบบก่อนอะมันก็คือไม่เปิดเลยนะ ต้องไปตั้งค่าเวลาเอาอะ สุดยอดปะล่ะเกม นั่งหาอยู่ตั้งนานว่าทำยังไงวะ สุดท้ายก็ไม่ไหวจนต้องไปพึ่งไกด์ <sighs> ชีวิต น่ะนี่ไงชิ้นที่สอง ได้มาแล้ว นี่แล้วก็มีจดหมายนิดหน่อย มาแล้วเราก็ไปนี่เพื่อเอาสองชิ้นนี้ไปใส่กับอีเครื่องนั่น จัดไป อันนี้ไม่ต้องเข้าไปแล้ว เพราะเราเสร็จแล้วแต่เรามีธุระกับไอ้นี่ต่างหาก นี่เรามีธุระกับอันนี้ใส่เข้าไปเลย นี่แหละหมุนไป จัดไป ชึบ โอ้ อะไรวะเนี่ย เอ่อ อืม อันนี้อันนี้ไม่ได้ดูมานะเลยไม่รู้ เอ่อ เยียบ มีอะไรปะ มี เอ๋ อะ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  ไอตรงกลางนั้นมันอะไรน่ะ นี่มันอะไร จืบ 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 อะไรนี่ โอ้นี่ไงของที่เราต้องการ เก็บมา ไป เราไปดูฉากจบอันที่สามกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ฉากจบแรกคือเราโดนขังในรถไฟ ฉากจบสองคือหนีออกมาจากเรือ และฉากจบสามล่ะจะเป็นยังไง ไป ได้เวลาลุย ชึบ มา ไปดูฉากจบที่สามกันดีกว่า ลงมาเลยเฮ้เฮว มาแล้วจ้า เรียบร้อย อ่ะเหมือนเดิมคือเข้าไป วางอันนี้ เรียบร้อยแล้วมันก็จะเปิดออกมาไงล่ะ ก็ตรงนี้น่าจะแบบ เยอะหน่อยนะ โอเค เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม พุ่งไปในนี้ หยิบไอ้นี่มา เมทัลริงวงแหวนเหล็ก แล้วก็ มาใส่อันนี้ ใส่เข้าไปสิเออแล้วก็หมุน ไปไปเปิดแสงกันดีกว่า ไป หมุนกลับมามั้งจะไม่ผิด อันนี้ก็หมุนกลับมา อันนี้ก็หมุนมานี่ แล้วก็จึ๊บ เรียบร้อย แสงทำงาน ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วมันก็จะลงไปข้างล่าง โชะ ยกไอ้พวกนี้ขึ้นมาให้หมด นั่นแหละ โอเค ต่อไปก็อันนี้แล้วก็บิด ให้โดนอันนี้ให้นี่ทำงาน จึ๊บ ไป ลงไปทำงานซะ เรียบร้อย แล้วเราก็เอาอันนี้ เอามา นั่นแหละ แล้วก็มาอันนี้ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปสิ เออ แล้วก็นี่สะท้อน ไป ชืบ easy จัดไป อย่าให้เสีย ปึ๊บ โอเค อันนี้ก็หมุนอันนี้ก่อน จะไม่ผิด เอ่อ หมุนอันนี้ เออ แล้วก็หมุนอันนี้ ใช่ป่าวะ ใช่ดิ นี่แหละ เรียบร้อย ยืบ ไป อืบ ทำงานแล้ว แอนเลเซอร์ แล้วก็จะเป็นฉากจบที่หนึ่ง ประตูมา นั่นแหละ เรียบร้อย อันนี้คือกลับไปที่เดิม แต่ไม่ เราจะทำฉากจบที่สาม เพราะงั้น เอาไอ้นี่ไปวาง ไป เปิด ชึบ ส่องสิครับ รออะไรล่ะ ชึบ เอาไปโหลด โอ้ ไป เราอย่าลืมนะครับว่า หมุนอันนี้ให้ตรงจังหวะ ชาร์จเร็วอยู่ เรียบร้อย ชืบ ไป กดสวิตช์ ทำงานบรู เปลี่ยน ประตู อ่า อันนี้จะเป็นฉากจบสอง ถ้าใครจำได้ อ่า ฉากจบสามก็คือวางไอ้นี่ลงไป อึ๊บ โอเค แล้วก็ เข้าไปข้างในครับ รออะไรล่ะ หมุน นี่แหละฉากจบสาม อันนี้มันจะ ยากๆนิดนึง เอ่อ ต้องไป อ่ะ อันนี้หมุน เอ่อฮะ เอ่อ อืม แป๊บนะ ผมขอ ใช้ความคิดก่อน อ๋อ โอเค อ่า อันนี้กลับมานี่ หมุน มันจะได้แค่สองอัน เอ่ม หมุนอันนี้ไป คืออยากให้หมุนไปทางเดียวกันมากกว่า เดี๋ยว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  โอเค เอ่อ มันจะมีอันนี้ที่ไม่หมุนไปทางเดียวกัน เอ่ม โอเค เอ้ย ขอ ขอ ขอแป๊บหนึ่งนะ เอ่ม ถ้าล็อกอยู่คือจะไม่หมุนใช่ไหม อืม อ่าฮะ แล้วก็หมุนอันนี้ ออกข้างนอก มันจะมีออก ออก ออก โอเค แล้วเราก็ต้องไปหมุนอันอื่น ให้มันออก อืม เอ่ม เออฮะ ใกล้ละใกล้ละ อ่า ล็อกอันนี้ก่อน จึ๊บ จึ๊บ ไออันนี้หมุนกลับมา แล้วเราก็ วิ่งกลับมาทางนี้เพื่อหมุน เอิ่ม หมื่นและแป๊บนึง ถ้าหมุนมานี่ อันนี้จะได้ มันต้องหันไปทางเดียวกันอ่ะ อันนี้ต้องหมุนขึ้นไปใช่ไหม ต้องหมุนมาทางนี้ก่อน เอ่อ ทำทีอัน ทำทีอัน เอ้ย เออฮะ หมุน เอ้ย โอ้ย ชีวิต อ่า หมุน มันจะมาทางเดียวกัน เพราะงั้น อ่า สองอันนี้ อ่าฮะ โอเค เดี๋ยวสองอันนี้ เออ ใช่ เดี๋ยวแค่สองอันนี้ เอ่อ ล็อกเลยก็ได้นี่ นี่ไง นี่ไง มันล็อกเลยก็ได้ เออ ก็หมุน นี่ไงได้แล้ว <laughs> มึนหน่อย ไม่รู้ทำได้ไง แต่ก็ โอเค ได้แล้ว เรียบร้อย กดไป จิ๊บ นี่เรียบร้อย ฉากจบสาม ไป เข้าประตู เดี๋ยวฉากจบสี่มันก็ทำคล้ายๆกัน แต่มันเพิ่มขั้นตอนอะไรนิดหน่อย เดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ไง ได้แล้วฉากจบสาม ก็จะเป็นคล้ายๆฉากจบสอง แต่มันจะเปลี่ยน อ้าว กลับมาที่ท่าเรือ อุ๊ย สวัสดีจ้า พี่เทนตาเคิลไม่อยากปล่อยให้เราไป แต่ไม่ต้องห่วง กูจะหนีอยู่ดี โอ้โห เรียบร้อย หน้าคว่ำเรือ ตื่นขึ้นมา ก็พบกับเมฆไม่สดใสเลย เกิดอะไรขึ้น อ้าว อ้าว อุ๊ย อือหือ เหมือนเดิม แต่คราวนี้ หนวดมันอารวาสว่ะ ฉากจบสองอาจจะเป็นท้องฟ้าสดใส แล้วเกาะพัง แต่อันนี้มีหนวด เรียบร้อย แล้วก็ได้ฉากจบสามมา นี่ไงล่ะ ไป ฉากจบสุดท้าย จัดไป ไปเลย ของเราครบแล้ว จืบ มา ฉากจบสุดท้าย ป๊าบ ลงมาแล้ว โอเค เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม วางอันนี้ แล้วก็ให้แท่นนี้เปิดซะ เรียบร้อย ในเมื่อแท่นเปิดแล้ว หยิบแหวนเหล็กนี่มาซะ ชึบ โอเค แล้วก็ยังเหมือนเดิมอยู่ดี คือเปิดแสงนี่ อ้าว ไป จัดไป ปึ๊บ ปั๊บ เข้ามาแล้ว แล้วก็หมุน แล้วก็หมุนอันนี้ขึ้นมา โอเค เฮ้ย หมุนอีกสิ โอเค แล้วก็หมุนนี้ไป โอเค กด เรียบร้อย ยับ ฉายแสง ป๊าบ แล้วก็ลงไป ป้อง ขึ้นมา เรียบร้อย ส่วนอันนี้ก็จะช้อนอันนี้ ตอนนี้ เรียบร้อย ก่อนอื่นก็ต้องทำให้มันเคลื่อนที่ ก็คือการสะท้อนมันลงไป ได้เวลาหมุนแล้วเพื่อนเอ๋ย ไป ปึ๊บ นี่แล้วก็เอาอันนี้มา จึ๊บ โอเค กระจก มาใส่เหมือนเดิม ขั้นตอนทุกอย่างเหมือนเดิมหมด อืม สะท้อน เรียบร้อย อันนี้ก็จะเปิดประตู ดูด้านใน ปึ๊บ แล้วเราก็แค่เข้าไปโลด โอเค แล้วเราก็ถ้าจำไม่ผิด ให้ หมุนมาอันนี้ เอ๊ะ ไม่ อ่า หมุนมาอันนี้ก่อน จึ๊บ จึ๊บ เอ่อ แล้วก็ไป อันนี้ จึ๊บ โอเค ได้แหละ easy ไหมล่ะ มันต้อง easy อยู่แล้วล่ะ ใช้แสงสีแดงเพื่อ นำทางประตู ยกเปิดออกประตูแห่งกลุ่มดาว นี่เรียบร้อย ได้ประตูรถไฟเหมือนเดิม ขั้นตอนเดิมๆ วาง วางอีเสานี่เหมือนเดิม จึ๊บ แล้วก็เตรียมตัวเข้า นั่นแหละ ฟืบ ไป มึนนิดนึง ฟืบ เข้าโลด อ่า ไป ช้าพลัง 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 จืบ เรียบร้อย ชาร์จไวอยู่ โอเค แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็จง จงเปิดออก จริง เรียบร้อย มันก็จะเปลี่ยนประตูเป็นประตูนี้ แต่ผมอยากดูนิดนึง โอ้ มันจะเอาอันนี้ลงให้ โอเค นี่ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ประกบ ปึ๊บ ไป จัดไป ขั้นตอนมันขั้นตอนเดิมเลย แค่ ต้องแก้อันนี้ใหม่ โอ้ดีชิต อย่างมึนเลยอันเนี้ย เอ่อ ฮะ ฮะ เอ่อ เอ้ย ผิด อัน อันนี้ กลับมานี่ เอ่อ หมุนอันนี้ ล็อกอันนี้หน่อย จึ๊บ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  เอ่อ หมุนอันนี้ จะได้สามอันแล้ว ได้สี่เลยนี่หว่า อึ๊บ เดี๋ยวหมุนไปก่อน เอ่อ จริงๆสองอันนี้มันควรเข้าชี้ไปข้างในได้แล้ว เอ อืม แล้วก็มาล็อก สองอันนี้ ชี้มาทางนี้ เอ๊ะ ผิดผิดผิด โอเค นี่นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว แล้วก็หมุน โอเค มึนๆนิดๆหน่อยๆ แต่ได้อยู่ อ่า แล้วก็แสง จงปรากฏ โชะ ฮือ ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด แต่เรายังไม่จบกับอันนี้ เพราะว่า อ้าว ผิด อ่า ปิด มันซะ แล้วก็มาไขอันนี้ ชึบ นี่ อ้าว เดี๋ยว เอ๊ะ อ๋อ เออ เออ อันนี้จะเป็นอันแรก เดี๋ยวดิ อ่าอ่ากดอันนี้ก่อนใช่ไหม กดอันนี้ก่อน โอเค เปลี่ยนประตู เปลี่ยนประตูแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วอันนี้ก็ เอ่อ เปิดรูป นี่ เรียบร้อย What มันประตูนี้เหรอวะ ชึบ เกิดอะไรขึ้น โอ้ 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 โว้ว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 อะไรด้วยเนี่ย โอ้ โอ้ คุณมาตื่นที่ไหนวะนี่ เอ๊ะ อะ เดี๋ยวก่อน นี่มัน Holy shit กูมาต่างดาวซะแล้ว และก็จบ นี่ไงล่ะ เป็นไง เรียบร้อยก็จบไปแล้วกับซีรีส์ของ The Room สาม นั่นเอง ก็มาดูกันนะว่าเกมหน้ามันจะเป็นอะไร ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่เกมหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย